ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวออกมานะครับจากวงในเมาส์มอยกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยครับมีข่าวว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยนะครับเธอซุ่มเงียบ เข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มก็อต อาทิตย์อนันทวรรณ เรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับคุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขาเผือกขาเมาส์เนี่ยก็ติดตามประเด็นร้อนในวงการบันเทิงกันสัปดาห์นี้เนี่ยกับข่าวที่บอกเขามีดาราคนหนึ่งเนี่ยท้องใกล้คลอดแล้วคือดาราคนไหนไม่รู้นะครับ ซึ่งหนึ่งในดาราสาวที่ถูกนักสืบโซเชียลเนี่ยพุ่งเป้า ไปอย่างจังก็คือพิธีกรคนดังดีกรีอดีตนางสาวไทยอย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมมีเพียงแค่การให้สัมภาษณ์สั้นๆบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและก็ทุกความเห็นที่มีให้กับบุ๋มนะคะเดี๋ยวเมื่อไหร่บุ๋มพร้อมชี้แจงเนี่ยบุ๋มจะแถลงแน่นอนตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องโฟกัส ดีใจที่สังคมไทยเนี่ยเปิดกว้างและเป็นพลังบวกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งขนาดนี้ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมาครับว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยตอนนี้เธอเองแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ย แฟนหนุ่มก็คือหนุ่มก๊อตอาทิตย์อนันทวรรณเนี่ย อดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับมีการตกลงปรงใจจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการแต่งงานแบบเงียบๆเพราะต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆเพราะทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีลูกสาวเหมือนกันหากต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามธรรมเนียมซึ่งการแต่งครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งที่สาม แล้วนะครับสำหรับบุ๋มปนัดดา แต่แล้วก็ตามครับในโลกโซเชียลเนี่ยชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีนะครับกับการวิวาห์ครั้งนี้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวก็ต้องรอการยืนยันจากเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอะไรยังไงโดยเฉพาะเรื่องการข่าวลือที่ว่าเธอท้องเนี่ยจริงไหมนะครับแต่ถ้าท้องก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผู้ชมครับรวมไปถึงเรื่องการวิวาห์ที่เกิดขึ้นถ้าเป็นเรื่องจริงต้องรอฟังจากปากคุณบุ๋มครับ